เอาอาจจะมีก็ได้มีผัว48ก็มีเมีย48มีลิเกไหมคะน้อยนี่น้อยนี่น้อย
น้อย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 เอ็งจะทำอะไรหรือ
น้อย
คือตอนเนี้ยมีหลายเกสมาก ตอนที่นับเงินอ่ะ มันมีคูปองปลอมค่ะทุกคน
แต่ว่าไม่เหมือนก็คือด้านบนไม่มี
ไม่มีรอยฉีก
แบบ ไม่มีรอยฉีกมันจะเรียบไปเลย
เราไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ทุกใบ
ไปเองโอเคเราขึ้นไปเอง
เราไม่รู้สึกเอง
มีฝันใดๆที่ไม่พร้อมจะไป ที่เข้มแข็งได้ในวันนี้เพราะมีความรักของเธอ
อยากให้บอกวันจัดคอนรุ่นหนึ่งแต่เนิ่นๆ คือตอนเนี้process การประกาศใดๆ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับพวกหนูแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าเดือนธันวา
เอาเป็นว่าเดือนธันวาค่ะทุกคน process การประกาศมันอยู่ที่
Official
เบื้องบนของเราเลยนะคะ
เฮ้ เขากำลังเคาะกันอยู่
อะไรคือ F4 กับ PUA 48อะเขาพิมพ์กันมาเยอะมากเลย
F4
ขอช่วงให้ F4 กับ PUA 48 คืออะไรอ่ะ
ผัวอ๋อผัว48
คืออะไรอ่ะ
F4
คืออะไรอ่ะ
แล้ว F4 คือใคร
เออ
คืออันเดียวกันเหรอ
นี่ไงไม่ F4 ก็คือใช่หมายถึงว่ามี 4 คนที่เป็นผัว
ที่เป็น F4
ใช่ที่เป็น F4 ของ 48 กลุ่ม
อ๋อ คือหนูก็ไม่ทราบว่ามีใครบ้างนะคะทุกคน
ผัว48อะไร
คือหนูก็ไม่ทราบว่ามีใครบ้างนะคะ
มีสองท่านนี้
สองท่านนี้
เธอเป็นใครต้าหมิงซื่อเหรอ
ต้อง
ได้ฉันจะเป็นต้าหมิงซื่อ
ใครเป็นคนเล่นไวโอลิน
ขอเป็นใจใจนะขอเป็นใจใจผมเป็นพระรอง
ไม่น่ามีค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นคอนของรุ่นหนึ่งอะ คือถ้าจะแยกไป unit อันนั้นก็ต้องให้ทุกคนขึ้น ได้ขึ้น unit แต่ละอย่างหมด
เอาอาจจะมีก็ได้มีผัว48ก็มีเมีย48
คือเมียที่เหลือเหรอ คือผัวมีสี่คนแล้วที่เหลือเป็นเมีย
F นี่เป็น F4 เลยที่อีก20กว่าคน เป็น F อะไร F 19
F19
F 20 F 18
Formula
เออ
F 18
แล้วไงเราต้องมาต่อคิว
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะมีก็ได้
ก็น่าสนใจเพราะ unit เรายังได้
น่าสนใจ
น่าสนใจ
หรือตอน encore อะเปิดออกมาเป็นเพลงที่มันแบบต้องมีแสงข้างหลังอะ
โอ้ชมชี
โยชีให้แล้วก็ตัดสลับไปเพลงละได้
เป็นสี่เวอร์ชัน
มาโซเย
แล้วคือขายทีวีดีไม่ได้แล้วนะ
ไม่เป็นตั้งแต่เป็นกูจุนเพียว
เออต้องใส่แบบขนขนเฟอร์
แล้วเดี๋ยวจะมี 19 คนปั่นจักรยานมา ผ่านหน้าปั่นจักรยานมาผ่านหน้า
เป็นกุมจันดี
ก็คือเราต้องรอรับลูกเตะของ 19 คนนะคะ
ขอลองจะรั่วจะรั่ว
ขายฝันแล้วหนึ่ง ยากเลยอ่ะทุกคนคือมัน
น่าสนใจ
แต่มันยากมากเพราะว่าพี่ไหนพี่บอกไปรับความเห็นต่างแล้วมันแน่นแล้วนะพี่
รับมาหมดแล้วเอาไปเล่น
เอาไปเล่น
เล่นเอาไปเล่น
หรือว่าช่วงเฮ้ย หรือมันจะมีช่วงไอ้นี่อยู่
ก็ไม่แน่
ช่วงไอ้เนี้ยช่วงของคุณคนเนี้ย
ฮะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็น
อ๋อ
หนูว่าไม่แน่
เอาจริงเหรอ
พี่ สร้างเรื่องราวละครเวทีพี่
อย่าเลยเดี๋ยวเขาคาดหวังสูงเลยนะตอนเนี้ย
จะมีแขกรับเชิญไหม
เดี๋ยวเขาคาดหวังว่ากูจุนเพียวจะมา
มาเป็นขนเฟิร์นเลยแบบอย่าเพิ่งคาดหวังนะทุกคนน
เออ อย่าคาดหวัง
แล้วใครต้องทำผมสับปะรดด้วยนะที่แบบยกผมขึ้นไปแล้วก็
ะ เป็นแบบ
โอ้โห
โอ้โห
ควินนี่แล้วก็ขอพี่โอ๊ตมาด้วย
แขกรับเชิญเหรอ
โอ้โหคุณพี่อย่าขอเยอะเกินไปแล้ว
แขกรับ คุณพี่
คุณพี่ขอใครก็ไม่
คุณพี่คอน
ตอนนี้ เราเต็มเวทีแล้วนะ22คนเราเต็มเวทีแล้วนะ
แขกรับเชิญเยอะแล้ว
เพราะว่ามี BNK รุ่นหนึ่งมาแล้ว 22 คนเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่ก็คือเต็มเวทีแล้ว
ใช่
เต็มเวทีแล้ว
แค่นี้ก็หารกันไม่ลงตัว
ใช่
จริง
อันนี้ก็หยุมหัวก็เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ปรากฏตกคนละพัน22 คน
ได้คนละพัน
ร้องไห้เลย
ควินนี่จะ comeback ไหมเรื่องของพวกเขาค่ะ
แล้ว
พวกเขาเป็นแบบตามสมัครใจเขา
พี่นี่คือวงอะไรเหรอครับนี
นี่่
ผม F4 คุณ
เพราะว่าเป็น
ผมกูจุนพโยครับ
กูจุนพยองครับ
เขาเป็น F4 ครับเขาเป็นควินนี่อะไรครับ
ผมเต้าหมิงซื่อครับ
อินนงคืนนี่อะไร
ผม F4 ครับผมมิลิก้าครับ
มีไฮดรอลิกไหมคะอุ้ยไฮดรอลิกอะเป็นไปได้
ฉันอ่านเป็นอะไรมีลิเกไหมคะอะไรวะ
ไฮดรอลิก
งง คุณพี่ อ้าวหรือว่า
น่าสนใจ
ฮะ
น้อยนี่น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยน้อย
น่าสนใจ
พี่เราซีเสร็จลิปเต็มแล้วหนูขอร้องหนูไหว้ก็ได้
น่าสนใจ
โอเวอร์เจอร์
ตอน นี้3 ชั่วโมงแล้วพี่
โอเวอร์เจอร์ปลาดุกละกระดุกกระดิกละเอามาพลิกละ
ดีกันเลย
พี่ตอนนี้มัน3
น้อย
ชั่วโมงแล้วพี่
น่าสนใจ
ออกแขกแทนโอเวอร์เจอร์
มันยังมีช่วงเหลือไงไม่ใช่หรอ
ช่วงพี่อะได้
ก็นี่ไง
น่าสนใจน้อยนี่น้อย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 
ก่อนเข้า F4 เป็นออกแขกก่อนเป็นออก
อย่าง ลิเก
หนูให้เวลาแค่นั้นอะได้แค่นั้นอะ
เป็น F4 เวอร์ชันลิเก
น้อยนี่น้อยนี่น้อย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 
น้อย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 อ่ะเอ็งจะทำอะไรหรือ ไม่ได้เลย
ไม่ได้ร้องไห้ละ
ขำ
เนี่ยแวะตลกไอ้ตลกอีกแล้ว
แวะตลกอีกแล้วแก๊งคนฟ้าของมิกุโมะจะมาไหมคะคือตอนเนี้ยมีหลาย guest มากคือ guest มีทั้งแบบ
มีทั้งหัว 48 มี
มี F4
มีนางฟ้ามีแล้วเหรอมี
X4 มีนางฟ้า
มีนางฟ้าด้วยนะคะ
ไม่แล้วมันอยู่ทุกอัน
พี่ยังอยู่ทุกอันเลยมีควีนนี่
มีวินนี่มี F4 มีนางฟ้าอยู่หมดเลย
ลิเก
อยู่หมดเลย
อุ้ยเราจะแยกร่างยังไง
ค่อนข้างจะ famous นะคะเนี่ย
มัดอยู่นะ
เฟมัสอยู่นะคะเนี่ย
ต้องรับบทไม่ได้พักเลยนะ
รับบทไม่ได้พักเลย
ค่อนข้างจะร้อนเงิน
เพชร48ด้วย
โอ้
อะไรนะ
เพชร 48 ชาวีเนโกะ
เพชร48เอามาวิ่งเล่น
โอ้โห
ดัสติน
ซีนเลย
ตอนนี้ชาววีกับดัสตินน่าจะกัดกันก่อนบนเวที
เออ
อุ้ยทุกคนหนูจะบอกว่าอะไรรู้ไหมคือหนูไม่รู้ว่าทุกคนรู้ไหมแต่ว่าตอนที่นับเงินอ่ะมันมี
ที่สอง
เสียง
คูปองปลอมค่ะทุกคนใครคะใครเป็นคนเอาคูปองปลอมมาขายค่ะ10 กว่าใบเลย
อ๋อ
คูปองปลอมที่มันแบบค่อนข้างแพร่กระจายมากๆแต่ว่าหลายบูธก็เจอสุดท้ายแล้วแบบเหมือนพี่พอเขารู้คือทุกอย่างตอนเนี้ยที่เรานับเงินกันไปเขาต้องมานั่งดูใหม่นะคะว่าคูปองปลอมไหมเขาต้องตัดทิ้งใช่ค่ะทุกคนมันมีคูปองปลอมคือคูปองปลอมอ่ะจะเหมือนคูปองจริงทุกประการเลยหนูไม่รู้ว่าเขาทำเหมือนขนาดนั้นได้ยังไงนะคะ
แต่ว่าไม่เหมือนก็คือด้านบนไม่มีขรุขระไม่มีรอยฉีกมันจะเรียบไปเลย
ไม่มีรอยฉีก
อ๋อใช่ไม่มีรอยฉีกแล้วก็บัตรจะไม่เงาจะเป็นแบบกระดาษด้าน
ไม่มีรอยปลุก
แล้วตอนที่นั่งนับเชฟเป้บอกว่าเหมือนรู้สึก
แล้วเราก็แบบเป้ไม่ต้องรู้สึกเราไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น
เราก็แบบไม่
ทุกใบคือใบจริง
คิดไปเอง โอเคเราคิดไปเองเรา
เราไม่รู้สึก
เราคิดเอง
คิดไปเอง
อะไรนะ
แล้วสักพัก
ไม่มีใบไหนแตกต่างทั้งนั้น
แล้วพอนี่นั่งนับสักพักใช่ใบนี้ไหมเพื่อน ไม่จริงไม่จริง
ไม่ใช่คิดไปเอง
ไม่จริงไม่เชื่อไม่จริง
เราอย่าลกเราอย่าลกกัน
คือตอนนี้พวกหนูก็ให้เขาบอกว่าควรจะทำยังไงดี เพราะว่ามันมีคูปองปลอมเกิดขึ้นมา หนูได้เสนอทางแก้เขาแล้วนะคะกับพี่เชอก็คือก็ไม่ต้องทำคูปองค่ะ ก็ให้เป็นแบบโอนจ่ายหรืออะไรแทนไหมหรือว่าจ่ายเงินสดแทนไหมเขาก็เหมือนจะไม่ฟัง <laughs> เขาก็รับฟังเลยค่ะทุกคนหนูเสนอไปแล้วว่าถ้าคูปองมันมีปลอมก็เป็นเงินสดไหมหรือจะมีเงินสดปลอมอีก โอนไหมล่ะคะโอนก็มีโอนปลอมได้อะ
โอนก็มีสลิปปลอมนะ
ทุกคนคือหนูอะรู้ว่าแฟนคลับอะไม่ได้โกงเราแต่ว่าเขาไปซื้อจากคนที่มาโกง feeling แบบเขาที่ต้องการใช้บัตรแล้วคนแบบแล้วคนที่แบบเขาเป็นโกงก็แบบนี่พี่มี10 ใบเอาไปเลยเอาไปก่อน
แต่พีก็บัตรปลอมคือเอาบัตรของเมื่อวานมาแล้วเราก็ลืมเช็ค ใช่แบบบัตรเมื่อวานอะไรเงี้ยแล้วก็มาใช้เราก็แบบเอ๊ะพอนั่งนับเอ๊ะมันคนละสีคนละวันนี่หว่าอะไรเงี้ย
อันนี้คือต้องอยู่ที่ official แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่ามันอาจจะมีที่ปีหน้าซึ่งปีหน้าจะไม่มีหนูแล้ว <laughs> อยู่ที่ official เลยค่ะ
พรุ่งนี้คือเห็นนั่งต่อคิวกันอยู่ ต่อคิว
คนมันจะโกงก็โกงจริงค่ะทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา
รวมถึง Exclusive Content กับ VR
และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
แค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล เป็นต้นใดๆที่ไม่พร้อมจะไป เป็นประกายบนเว